สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมวันนี้ Wongautocar อยู่กับ Subaru Outback นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ Wongautocar จะมาเจาะตัว EyeSight สี่จุดศูนย์ นะครับผมโอ้ลมแรงไปปั๊บแป๊บนึง วันนี้ Wongautocar จะมาทดสอบระบบ EyeSight สี่จุดศูนย์ นะครับที่เขาถูกพัฒนาขึ้นจากตัวก่อนหน้านี้ที่มีใน Subaru เกือบทุกรุ่นนะครับ ก็ว่าได้อ่าว่ามันจะเสถียรขนาดไหนนะครับ ผมก็เรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเริ่มที่ระบบ Adaptive Cruise Control ก่อนนะครับ ที่เขามีมาให้คือตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ วี ก็มีมาให้นะครับผมแต่ตอนนี้เขาเพิ่มตัว Lane Centering มาให้ตรงนี้จะเป็นรูปพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็มีซ้ายขวาเนาะ เริ่มที่กดตรงนี้ปึ้ง นะครับ ดันลงคือเซตปึ๊บ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ในหน้าจอเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจับคันหน้าแล้วนะครับ ตัวของอ่า Subaru เนี่ยเขาจะใช้กล้องสเตอริโอตรงนี้นะครับสองตัวเนี่ยจับรถคันหน้าอยู่นะครับผมแล้วเราก็เห็นไหมครับ ผมเปิดฟังก์ชัน <laughs> ตัว บังคับอ่า lane centering อยู่นะครับ มันเป็นสีขาวอยู่เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ Adaptive Cruise Control จะควบคุมผ่านตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้รถเริ่มไปแล้ว แล้วเราก็รีซูมดันขึ้นเนาะปึ้ง เห็นไหมครับ รถไหลแล้วอู้ พวงมาลัยมันขึ้นสีเขียวนะครับผมก็คือเขาจะ control ให้เรา เรียกได้ว่าคือ lane centering เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ให้เราตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าตัวที่เป็นอของ Subaru เนี่ยเขาจะจับกับกับคันหน้าครับเขาก็จะคำนวณแล้วก็วิ่งไปตามยังคันข้างหน้านั่นเองนะครับผมโดยโดย อิงทั้งสองอย่างถ้าสมมติว่า เห็นไหมโค้งให้เราเห็นไหมครับ เห็นไหมผมไม่ได้ทำอะไรนะเขาโค้งให้เราเลยนะครับ ก็โอ้แดดแรงมาก ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะ โอ้ถ้าเราไม่ได้จับนานเกินไปนะครับเขาก็จะ off หรือว่า เรา เขาเรียกว่า อ่าเส้นถนนจางครับเขาก็จะตัดการทำงานทิ้งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าซอยก่อนเราปลดชั่วคราวนะครับแตะเบรกก็ได้โอเค ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายต่อ ตัว Lane Centering เนี่ยของ Subaru เขาดีอย่างหนึ่งครับมันเป็นการใช้กล้องสเตอริโอนะครับคู่หน้าเนี่ยจับรถคันข้างหน้า เฉกเช่นเดียวกันกับตัวที่เป็น Adaptive Cruise Control ครับเขาจะอิงความเร็วกับคันข้างหน้าโดยใช้กล้องตัวนี้แหละ นะฮะก็เลยทำให้เราเห็นได้ว่าการโค้งตามเส้นเลนแบบเมื่อกี้เนี่ยเขาจับแล้ววิ่งตามคันข้างหน้าฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าในจอเนี่ย คือถ้า ไม่มีรถคันข้างหน้าครับเขาจะอิงกับเส้นเลน นะครับผมเขาก็จะขึ้นในหน้าจอแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นสีเขียวพวงมาลัยสีเขียวคือทำงานแล้วก็ถ้าเป็นเส้นเลนที่ชัดเจนนะครับผมเขาก็จะขึ้นเส้นสีฟ้าข้างๆให้เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ มีใน อ่า ผมพูดถึง <laughs> Adaptive ก่อนละกัน อย่าเพิ่งไปเรื่องอื่น เพราะว่า สี่จุดศูนย์ นี่เขาเพิ่มมาอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะ อ่า อันนั้นเดี๋ยวเราไปพูดนะครับผมว่ามันคืออะไร เราพูดถึงตัว Adaptive กับ Lane Centering ที่เขามีมาให้ก่อนนะครับ ตัว Lane Centering เนี่ย เท่าที่ผมทดลองมาในหลาย ๆ วันนะ มันค่อนข้างค่อนข้าง work นะครับผม แล้วก็ เวลาเราเจอขึ้นสะพานหรือขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจับเจอนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเขาเหมือนคล้ายๆว่าเขาอิงกับคันคันข้างหน้าครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆว่า คำนวณแล้ววิ่งไปตามคันข้างหน้านั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราเลี้ยวก่อน ก็ อ่า และอย่างที่สองนะครับผม EyeSight สี่จุดศูนย์ ของเขาเนี่ยเขาเพิ่มรัศมีของ อ่า เหมือนคล้ายๆว่า อ่ากล้องหน้ารถใช่ไหมครับ เขาก็จะมีรัศมีที่ เห็นรถขนาดไหน ตัวรถเขาจะคำนวณอะไรยังไง หรือว่าเป็นการบันทึกกล้องหน้ารถเนี่ย เขาจะบันทึกกว้างได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับ ตรงที่ว่ารัศมีของ มุมมองของตัว EyeSight เนี่ยมันกว้างขึ้นครับ ทำให้การจับการเลี้ยวโค้งตามคันข้างหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันถูกพัฒนาขึ้นได้ดีกว่าเดิม นะครับ อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทดสอบกันให้ดูว่ามันใช้ได้จริงขนาดไหน อ่า เนี่ยรถติดๆเอาใช้ไปเถอะเนี่ยเรากดรีซูมปึ้ง เขาก็ ทำงานให้เรานะครับ อย่างที่บอกครับตัว Subaru เนี่ยมันจะหรือว่าทุกแบรนด์ครับเขาจะสตาร์ทก็คือเริ่มตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับผมแต่ว่าก็ใช้ได้ถึงจุดหยุดนิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าช้าแล้วเนี่ยเราใช้คันเร่งช่วยเขาได้ อ่าเห็นไหมในหน้าจอนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขามีรูปสีฟ้าเป็นเหมือนล็อกเป้าอ่าแล้วก็จับคันข้างหน้าก็คือเขาจับเจอแล้วนะฮะ ในของ Subaru เนี่ยเขาจะมีเส้นระยะแบ่งด้วยกันทั้งหมด สี่ ขีดด้วยกันนะครับ ก็คือขีดแรกเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมเซตเป็นขีดแรกนะ ตัวนี้จะห่างอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ถัดไปเรื่อยๆก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยโอ้เขาเจอรถด้านข้างไวมากเลยนะ คือ ในในรถ การใช้ Adaptive Cruise Control ในหลาย ๆ รุ่นนะครับผม ถ้าตัวรถเนี่ยเขาหรือว่าตัวเซ็นเซอร์เขาจับไม่เจอรถคันข้างๆครับ ส่วนใหญ่เลยนะ รถที่ยังปาดเข้ามาไม่เต็มลำครับ ตัวรถมันจะไม่ไม่ไม่ทำการอ่า ไม่ทำการชะลอหรือเบรกให้เราครับ เพราะว่ามันหาไม่เจอ แต่เมื่อกี้เห็นไหม Mercedes เข้ามาใช่ไหมครับ เข้ามายังไม่เต็มลำด้วยซ้ำอยู่เลนด้านข้างๆครับ แต่ว่ามันเหมือนมันล้นออกมาหน่อยหนึ่งครับ น่ะเขาเบรกเบรกให้ผมรู้สึกเลยได้เลยว่าเขามีการแบบ เบรกให้เราเพราะว่ามันอันตรายนะครับผม อืม อ่า ตอนนี้ผมปรับความเร็ว ขึ้นหน่อยนะฮะ อ่านี้ช้าไปแล้วช่วยใช้คันเร่งช่วยหน่อยปึ๊บ ก็ โอเค โอ้แดดร้อน <laughs> รถทดลองมันจะไม่ไม่ค่อยมีตัวที่เป็น อ่า อันนี้มันกระชั้นชิดไปหน่อยนะครับ เราก็ใช้เบรกช่วยนิดนึง นะฮะ อ่า โอเค ไปต่อ <laughs> กำลังเรียบเรียงอยู่ในหัวว่าจะพูดอะไรดีมุ้ยฟังแบบมันเป็นเทคโนโลยีที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผมแล้วก็มันใช้ได้จริงนะฮะแดดอาจจะแรงหน่อยนะ เพราะว่า รถทดลองมันไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับ โอเค นี่ นะฮะ เห็นไหมชะลอให้เรานะครับผม นี่จับเจอคันหน้าแล้ว โอ้ชะลอชะลอมากเลย เพราะว่าเราตั้งไว้ที่สี่คือตัวเลขข้างบนนะครับที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือความเร็วปัจจุบัน ส่วนข้างล่างก็คือที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราดันขึ้น ดันขึ้นหรือดันลงนะครับ เป็นการเพิ่มและลดความเร็วนะครับ ดันขึ้นหนึ่งครั้งจะเป็นการเพิ่มทีละห้านะครับ ดันขึ้นค้างจะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่ง นะครับ เหมือนการดันลงครั้งหนึ่งก็จะเป็นทีละห้าดันลงค้างก็เป็นทีละหนึ่งนั่นเองนะฮะ ถ้าอย่างในตัวเมืองเนี่ยผมจะชอบเซตไว้ประมาณหกสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เซตระยะไว้สักสองนะครับ ข้างบนเป็นการเพิ่มระยะข้างล่างเป็นการลดระยะนั่นเองนะครับ กดเพิ่มปึ้ง อ่า นี่ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเขาขับนะครับผม นี่เห็นรถปาดเข้ามา เห็นไหม เขาชะลอให้เราเลยนะครับ เขาเจอ นะครับผม เขาเจอเร็ว เร็วมากๆเลย อย่างที่ผมบอกรถปกติเนี่ย หรือในหลายๆค่ายนะครับ ระบบ Lane Centering นะครับ หรือว่าตัวระบบ Adaptive ก็ตามนะฮะ ถ้ารถมันปาดเข้ามาไม่เต็มลำเนี่ย ตัว อ่า ตัวที่เป็นการแจ้งเตือนนะครับผมว่ามีคันข้างหน้าคุณเนี่ย เขาจะหาไม่เจอครับ แต่เนี่ยแค่ข้างๆเองนะ เขาหาเจอแล้ว นะครับผม อืม อืม โอเค เมื่อกี้ชันไปหน่อยนะครับ เขาเลย off ไป แต่ตอนขึ้นเนินเห็นไหมครับ มันไม่ off อ่า ตอนเนินตัดอาจจะ off ไปนิดนึง แต่ก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ เรา เราก็ให้เขา control ไป นะครับผม อืม ฮะ blind spot ชัดเจนนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือน ประมาณ ห้า วิเองมั้ง <laughs> เขา เขาจะแจ้งเตือนนะ อ่ะ เดี๋ยวผม ผมจะ control ก่อน อ่ะ ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า วิ อ่า ก็ ก็ดีหน่อยนะ ก็นานหน่อย เมื่อกี้นึกว่า ห้า วินะ พอดีดูเร็วไปนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมในหน้าจอมันก็จะขึ้นเส้นสีฟ้านะครับ ทั้งสองข้างก็คือเขาจับเส้นเลนเจอนั่นเองนะครับ อืม โอ้ แต่เที่ยวนี้เตือนเร็วจัง <laughs> ก็ตัว Adaptive นะครับ เขาจะทำหน้าที่ได้ตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ขับในเมืองหรือทางไกลเนี่ย โห คุณใช้ไปสบายๆ ไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรเลยนะฮะ เห็นไหม แล้วก็เนี่ย เขาจับเจอคันหน้าเลยนะฮะ เพราะว่าบาง บางทีเนี่ย อย่างที่ผมบอกพอเมื่อไหร่ที่เจอสะพาน อ่ะ ตอนนี้เป๊ะแหละ เพราะว่าเส้นมันงงครับ มันมีสามเส้น แล้วก็เขาไม่ได้ขึ้นตัวที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป้าอะครับ สีฟ้า อันนั้นนะก็คือจะดูดคันหน้าเลยนะครับ แต่ แต่เขาก็ยังเจอคันหน้าอยู่นะครับ โอเค เราลองเปลี่ยนเลนดูปึ๊บในหน้าจอก็จะแสดงผลนะครับ เมื่อเรา อ่า ตัวรถมันช้าลงหรือว่ามีการแตะเบรกครับ เขาก็จะโชว์ไฟเบรกในตัวรถให้เราเห็นด้วยนะ อืม นี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนกับ เอ่อ ของค่ายอื่นๆนะครับ คือตัวเวลาถ้าระบบ Lane Centering ทำงานเนี่ย ตัวการที่เขา control ให้เรานะครับ มันค่อนข้างมีน้ำหนักครับ คือ <laughs> เดี๋ยวนะ ข้างหลังจี้ตัวแล้ว คือมันมีน้ำหนักครับ เวลาคุณจะโยกบังคับในกรณีที่เขาหาเส้นเลนไม่เจอนะครับ หรือว่าในกรณีที่ว่ามันรถมันเป๋ออกไปนิดนึงเนี่ย แล้วเรากลัว แล้วเราอยากจะโยกเขาเข้ามาเนี่ย เราใช้มือเดียวโยกแล้วเรารู้สึกว่ามัน มัน มันหน่วงเอาเรื่องเลยฮะ คือมันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นที่ว่าคุณหักนิดเดียวแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ control ตามมือเราครับ แต่เนี่ยมันหน่วงแบบหน่วงชัดเจนเลยนะครับ อืม เนี่ย โอ้ work แฮะ ตัว Lane Centering นี่ work มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ อ่า Adaptive ก็ work นะครับ แล้วก็ตัว Lane Centering อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตอนนี้อันตรายเห็นไหม นี่ ถ้า ถ้าขึ้นสะพานลงสะพานผมก็ยังแนะนำว่าคุณควรจะต้องเหยียบเบรกเพื่อปลดการทำงานเขาชั่วคราวนะครับ ให้เราพยายามอย่าไปประมาทอย่าไปพึ่งเขามากนะครับ พึ่งเขากับทางตรงๆอย่างเงี้ยรถติดๆหรือว่าทางที่มันแบบไกลๆยาวๆจะดีกว่านะครับ เรากดรีซูมเหมือนเดิมปึ้ง ทุกครั้งนะครับที่ พวงมาลัย อ่า lane centering ทำงานหรือว่าตัว ล็อกเลนทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเสียงแจ้งเตือนให้เราติดติดอ่าเพื่อนๆก็จะได้ยินอยู่นะ ตอนนี้พวงมาลัยแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเราลองให้มันจนเป็นสีแดงดูว่า <laughs> มันจะปลดการทำงานแล้วหรือเปล่า อืม มีเสียงแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะฮะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เป็นสีแดงแล้วนะในหน้าจอ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าแล้ว ครั้งที่หกโอ้แจ้งเตือนบนนี้ด้วยนะครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดกระพริบจอใหญ่เลย อ่าครั้งที่แปดนะครับถึงจะปลดการทำงานเนาะ อ๋อ เดี๋ยวผมขอปิดระบบตัวที่ Auto Start Stop ก่อนนะครับอันนี้ผมค่อนข้างไม่ชอบเอาซะเลยนะครับ อืม ปิดก่อน Auto Start Stop นะครับ อืมดีเขาดีนะเขาเขาแจ้งเตือนโอ้โหเมื่อกี้ตั้งแปดครั้งนี่แล้วก็เตือนทางหน้าจอตรงนี้เตือนทางหน้าจอตรงนี้นะครับแบบใหญ่ๆเลยว่าคุณคุณควรจับได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ใช่แค่เตือนครั้งแรกคุณก็ปลดเขาแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ อืมเห็นไหมมันใช้ work แล้วมันใช้ได้จริงนะครับผม อีกระบบหนึ่งนะฮะคือที่จริงแล้วเนี่ยตัวระบบ EyeSight ของ EyeSight สี่จุดศูนย์ ที่เขามีใส่มาให้เนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นอ่า Lane Centering Adaptive นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Pre-Collision นะครับก็คือตัวเบรกก่อนการชนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมค่อนข้างว้าวว้าวเลยคือตัวที่เป็นอ่า Autonomous Steering นะครับ อืม ใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ผิดนะฮะ Auto Economous อ่า Steering Control สักอย่างเนี่ยแหละฮะ มันเป็นการอ่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ ขับรถมานะครับ โอเคเราให้เขาเข้าก่อน ถ้าเพื่อนๆขับรถมาแล้วเนี่ยแล้วคันหน้าเกิดจอดอยู่เฉยๆนะครับไม่ว่าจะเขาจอดชิดฟุตบาทอยู่หรือว่าเขาจอด อ่า อ่าสมมุติว่า เขาจอดชิดฟุตบาทหรือว่าเขาจะจอดอยู่เลนขวา นะครับ เพื่อที่จะกลับรถหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวรถเราวิ่งมาแล้วตัว EyeSight เขา EyeSight เราเนี่ยจับเจอว่าคันข้างหน้าเขาจอดอยู่นิ่งๆนะครับ ระบบ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านท้าย มันจะอ่านครับว่าคันข้างหน้านิ่ง คันข้างหลังมีรถมาไหมถ้าคันอ่าคันข้างหลังไม่มีรถมานะครับตัวรถเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนเลนให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้อง control อะไร นะครับแล้ว เขาจะไปอยู่เลนด้านข้างแทนนะฮะแล้วบางครั้งถ้าผมจำเท่าที่ผมเคยลองนะคือมันกลับมาให้เราที่เดิมด้วยนะ เออ อันนี้คือว้าวมากๆเลยครับวันนั้นน่ะผมลงมาจากสะพานใช่ไหมครับแล้วก็มันมีรถที่กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มครับ แล้วก็ผมระบบเนี้ยมันจะมันน่าจะช่วยตอนที่เราเผลอเลอ หรือว่าหลับในอะไรอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมลงมาจากสะพานใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีรถคันข้างหน้าครับ อ่าไม่ได้อ่ามันจอดเขาจอดรอที่จะเข้าปั๊ม นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ตัวรถครับ เขาคำนวณให้เราเลยว่าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเขาหักซ้ายออกให้ผม เลยนะครับแล้วก็กลับเข้ามาขวาให้ผมเลย โอ้โหอันนี้ผมแบบว้าวมากๆเลยผมว่าแบบผมโพสต์ไปว่าแบบเออมันทำได้จริงนะแล้วก็คือใจจริงอ่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่ามันมันทำได้จริงนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปลองยังไง <laughs> มันเป็นสถานการณ์คับขัน หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าระบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดมีรถมาด้านหลังแล้วตัวรถจะทำไง ตัวรถครับเขาก็จะเข้าไปสู่โหมดอ่า pre collision นะครับผมมันก็จะเนี่ยเขาก็จะคำนวณกันทั้งสองระบบว่าควรจะทำงานยังไงด้วยทั้งเซ็นเซอร์ของตัวรถด้วยกล้อง EyeSight นะครับผมช่วยกันทำงาน อะไรประมาณนั้นนะครับ อืม อืมตอนนี้เซตไว้หกสิบนะครับ นี่ นะ ตอนนี้ไม่ขึ้นสีเขียวเลยนะครับ อืม อืมไม่ขึ้นเลย อ่าเส้นมันก็เหมือนจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อืมเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดนะครับ อืม เนี่ย <laughs> อยากอยากทำระบบ Auto Autonomous ใช่ไหม <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แฮะแต่ว่ามัน work มากเลยนะครับระบบนี้ อืม อืม นี่ พวงมาลัยแบบฝืนฝืนเราเลยนะ นี่แล้วก็บังคับให้เรานะครับ เนี่ยถ้าถ้าระบบมันชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นสีฟ้า แบบตลอดตลอดตลอดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าคันหน้าอยู่ใกล้หน่อยนะครับเขาก็จะจับเป็นรูปเป้าให้เรา นะครับผม อืม อืม นี่เห็นไหมโค้งให้เราสบายๆ นะครับ อืม ใช้งานง่ายครับ แล้วมันใช้ได้ผลมากๆ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ ตามคันข้างหน้าได้แบบเนียนกริบ เพื่อนๆก็จะเห็นได้จากโค้งเมื่อกี้นะ โอ้โห ร้อนมาก โอ้ยร้อน คือ Subaru เนี่ยเขาพยายามที่จะ ใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังรถ ระบบความปลอดภัยที่เขาใส่มาการแจ้งเตือนต่างๆ อะไรพวกเนี้ยคือเขาจัดเต็มมาจริงๆเลยนะครับผม ก็อืมเนี่ยแหละ อะไรที่มัน work เราก็อยากจะแนะนำอยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผมว่าตัวรถเนี่ยมันดีแค่ไหน อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงฝากช่อง Wongautocar ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงวันวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Subaru นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ